เจริญพร ธรรมะเย็นนี้ กับป.ทฤษฎีสหวงศ์ที่วัดธรรมธีรารามจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านทั้งหลาย เมื่อชีวิตคน วันหนึ่ง จะเหลือแต่ซากไม่ได้ต่างจากดอกไม้ที่เคยมีความสด เมื่อก่อนสดวันนี้ซาก แต่เราก็ไม่ปฏิเสธว่าความหอมของดอกไม้ที่ถ้าคนดมดอกไม้วันนี้แล้วยังจำภาพความหอมกลิ่นของความหอมได้เหมือนคนที่ตายไปแล้ว แต่เรายังนึกถึงความดีความหอมก็ยังอยู่ในความรู้สึกเสมอ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ชีวิตจะเกิดมามีอายุน้อยหรืออายุนานไม่ได้สำคัญมากเท่ากับ ตอนที่มีอายุ ได้ใช้ลมหายใจอันใดได้สร้างประโยชน์กับโลก แม้จะอายุ100 ปีและไม่ได้สร้างความดีก็ไม่มีประโยชน์อะไรมากเท่ากับคนที่อายุน้อยๆแล้วสร้างความดี ป.ทฤษฎีไม่ได้เกิดมาเป็นที่รักตั้งแต่กำเนิด ป.เกิดมาและมาสร้างสิ่งที่เป็นที่รัก เขาจึงเป็นที่รัก ไม่มีสิ่งใดเกิดมาลอยๆทุกอย่างล้วนต้องสร้างเหตุจึงเกิด และป.ไม่ได้นอนป่วยเนื่องด้วยเหตุบังเอิญเขาคงสร้างกรรมไม่ดีไว้ บุญดีก็มีติดตัวแต่กรรมชั่วก็มีติดตาม เมื่อชีวิตคนเหมือนเทียนแท่งหนึ่ง เมื่อวันนี้ดับลงแล้วด้วยการเป่าให้ดับ หรือลมพัดหรือแมลงบินชนหรือเทียนล้มลง แน่นอน ถ้าเราเคยได้รับประโยชน์จากเทียนแท่งนี้อย่าลืมบุญคุณของเทียนเมื่อคนตายแล้วอย่าลืมบุญคุณของคนที่เหลือแต่ซากว่าความดีครั้งหนึ่งเคยสร้างไว้ให้กับโลกนี้ ดังนั้นไม่ว่าชีวิตใครก็ตามทีทุกท่าน วันหนึ่งเราจะเหลือซาก แต่ขอให้ซากนี้เคยสร้างความหอมซากนี้เคยสร้างความสว่างให้กับโลกนี้เสมอ ดังนั้นเมื่อชีวิตของเราพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ไม่มีใคร ที่จะ อยู่ยั่งยืนมั่นคงทุกอย่าง ล้วนแต่ ต้องกลายเป็นซากที่จะไม่ได้ประโยชน์ แต่ขอให้นึกเถอะว่าวันนี้จะน่าเกลียดปานใด แต่เมื่อครั้งหนึ่งในชีวิต ได้เคยสร้างความหอมให้กับโลกนี้ก็นับว่าเป็นบุญมากแล้ว ธรรมะเย็นนี้ กับป.ทฤษฎี สหวงศ์ขอให้สร้างความดีก่อนที่ชาติหน้าจะเดินทางมาถึง ก่อนวันพรุ่งนี้ ขอเจริญพร